สวัสดีครับพวกเรา Thai Pro Eater ครับ
นะฮะผมวันนี้เรามากันที่ไหนเนี่ยพี่
นี่เราอยู่กันที่สามย่านเลย
แถวสามย่าน
แน่นอน
ส่องเด็กจุฬาดิ
ใช่รู้ทันกูอีกแล้วเบื่อว่ะ ใคร
เดี๋ยวก็ไปก็ต้องเคลียร์กับเมียอีก
กับเมียนี่กูพูดแค่คำเดียวจริง
จบเลย
กูได้พูดแค่คำเดียวที่เหลือพูดหมดเมื่อกี้กูพูดหมดเลย
เอาดีๆดิพี่วันนี้มาทำอะไรแถวสามย่าน
มาหาของกินแถวนี้
นะมาทำธุระด้วย
ใช่
ก็เลยคิดขึ้นได้เฮ้ยทำเทปกันดีกว่าพี่
แอบถ่ายดิ
แอบถ่าย
แอบถ่าย
เหมือนเทปที่แล้วเนาะ
แอบถ่ายไง
แอบถ่ายเทปที่2แล้วดิพี่
ถูกต้อง
เฮ้ยเทปแรกนี่กระแสตอบรับดีมาก
ติดเทรนขึ้นอันดับ2ด้วย
สูงสุดอันดับ2นะพี่ trending
รองจากเวิร์กพอยต์
เดอะเวิร์กพอยต์
จุกกระจอก
หมายถึงว่าเวิร์กพอยต์กระจอกเหรอ
ไม่พวกเราเนี่ย
ติดอยู่แป๊บเดียวแล้วแหละ
ล่วงลูดเป็นหมาเลย
โอเคเราไปถ่ายกันเลยดีกว่าพี่ฝนตกแล้วไอ้เหี้ยนะครับผม
นะ แต่ร้านที่ผ่านมาน่ากินอยู่นะ
นะ
เป็นร้าน
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวปลาน่ากินดี
นะครับ แล้วก็เราไปถ่ายปฏิกิริยาให้ดู
ใช่ใช่ฝนจะตกแล้วไปดีกว่าไป
ครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านกันแล้วนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลาชื่อร้านไฮเชงอยู่ด้านสามย่านนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าถ้าเราสั่งเยอะๆเนี่ยปฏิกิริยาคนในร้านหรือว่าลูกค้าหรืออะไรยังไงจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเราสั่งเลยดีกว่านะ พี่ครับ เอาบะหมี่แห้งชามหนึ่งครับเอามา2ชามเลยครับ2ชามครับ อ๋อ โอ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอชาดำแก้วได้ไหมครับครับ หมดชามแรกไปแล้วนะ โทษนะครับบะหมี่แห้งอีกชามหนึ่งครับ นี่เราสั่งเพิ่มอีกชามหนึ่งนะ โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ โทษนะครับเอาบะหมี่แห้งอีกชามได้ไหมครับ ครับผม ขอบคุณนะครับ ชามที่4ก็มาแล้วเว้ย ขอโทษนะครับเอาบะหมี่แห้งอีกชามหนึ่งครับ อ๋อขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวจะสั่งเลยนะจะสั่ง2จานเลยตอนนี้คนก็ยังไม่ค่อยมีปฏิกิริยากันเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนเข้ามาเขาก็ต่างกินกันคือเขาก็ไม่ได้มีจุดพอยต์ว่าสนใจอะไรเพราะร้านมันใหญ่ด้วยเดี๋ยวเราจะลองสั่ง2จานดูว่าจะเป็นยังไง เอาบะหมี่แห้งชามหนึ่งครับแล้วก็เอาใหญ่โฟชามหนึ่งครับ สั่งของเลยครับเอาเล็กแห้งยำครับชามหนึ่งแล้วก็เอาบะหมี่น้ำชามหนึ่งครับ อ๋อขอบคุณครับผม <laughs> รู้สึกผิดหวังนิดหน่อยตรงที่ร้านคงใหญ่ไปด้วยแล้วก็อาจจะเก็บปฏิกิริยาได้น้อย ขอบคุณครับ เอา เก๊กฮวยแก้วหนึ่งแล้วก็ขอเกี๊ยวปลาน้ำชามหนึ่ง4 6 8ตอนนี้กินไปทั้งหมด10ชาม พี่ครับ เอาเกี๊ยวปลาน้ำ1ชามครับเหมือนเดิม เด็กเสิร์ฟ <laughs> อร่อยครับ <laughs> คิดตังค์ได้ครับ ครับ
4 5 6 7 8 9 10
ฮะ 7 ทั้งหมด11ชามครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับผมก็สำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามาอยากให้เราไปถ่ายร้านใหญ่ๆคนเยอะๆผมว่ามันยังไม่ work เพราะว่าร้านใหญ่ๆมันคนมันสลับหมุนเวียนกันตลอดมันไม่เป็นจุดที่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวไว้เราไปทำการบ้านใหม่ว่าถ่ายแนวนี้จะเหมาะกับร้านประเภทยังไงแล้วเราจะกลับมาแก้ตัวใหม่เทปหน้าเราจะไปถ่ายที่ไหนก็เลยอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม